สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาในเกม arenabreakout นะ โดยที่ในคลิปนี้ผมจะเอากุญแจ เจ็ดแสน ไปฟาร์มที่พื้นที่ล็อกดาวน์หรือว่าพื้นที่ปิดกั้นนะครับ อ่าโดยที่จะไปฟาร์มที่ห้องรับรองโมเตลนี่เช่นเคยนะ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราไปแบบปกติแล้วใช่ไหม แต่ปรากฏว่าเกลือมากๆครับคุณผู้ชม แล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าให้ไปฟาร์มโหมดปิดกั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ถ้าเราไปฟาร์มโหมดปิดกั้นแล้วเนี่ย เราจะได้ของดีๆ เหมือนที่เขาบอกหรือเปล่านะ เอาละครับ ก่อนอื่นเลย ปั๊ม stamina กันก่อน เราจะไปกันที่โมเตลเลยนะครับ หวังว่าจะไม่มีอะไรขวางหน้านะ โอเค นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับเนี่ยที่มาโหมดปิดกั้นเนี่ย เฮ้ย อุ้ย คนหรือเปล่าเนี่ย อู้ ไม่คนก็บอทนะแต่ว่าทำไมบอทมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอทถึกมากเลยอ่ะ นี่ครับโหมดปิดกั้นบอทมันก็จะโหดแบบนี้นะ แต่นี่ผมไม่แน่ใจว่าคนหรือบอทนะ ผมขออ้อมก่อนแล้วกัน เพื่อความชัวร์ครับ โอเค โอ้โห เสียเวลาคุณผู้ชม แทนที่จะวิ่งแบบทีเดียวไปถึงโมเตลเลย นี่เราต้องอ้อมใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงเท้า เอา มีคนมาครับ <laughs> โอ้คุณผู้ชม คนจริงด้วยอ่ะ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าบอทนะ นี่มันมาเป็นตี้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเค ขอดูของหน่อยสิ มี เอ็ม พี ห้า เอาแล้วไม่เอากระเป๋ามา คืออะไรครับเนี่ย นี่ไม่กะมาฟาร์มนะครับเนี่ย กะมาไล่ฆ่าคน โอ้โห เอาไงดี ลุยเลยแล้วกันคุณผู้ชม วิ่งเข้าไปเลย โอ้ ข้างหน้าเสียงเท้าเต็มเลยอะ แต่เราจะไปชั้นสองกันนะครับ อย่างรวดเร็ว ไปกันที่ตู้เซฟกันก่อน โอเคโล่ง เปิดตู้เซฟเลย โอ้โหแล้วโอ้โหดูคุณผู้ชมเสียงเท้าเยอะมาก โอ้โหถังแก๊ส โอเค เข้าห้องล็อกกันเลยครับ รีบปิดประตูก่อนมาดูตู้เซฟกัน มาดูครับว่าจะได้อะไรดีๆ อุ้ย เฮ้ย เครื่องพิมพ์ดีด โอ้โห ราคาห้าหมื่นก็ได้อยู่นะ โอเค ของชิ้นแรกของเรา ดูกล่องอาวุธกัน เออ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว บอทยังโหดเลย แล้วมาทีสามตัวหืม โอ้ย เกือบไป เออเฮ้ย คุณผู้ชม ข้างหน้าแจกันน่ะ เอาแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์บอทก่อน โอ้ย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  จะตาย โอ้โห บ้าไปแล้ว บอทมาอย่างเยอะแล้วโอ้โหแต่ละตัวโหดๆทั้งนั้น แล้วมันมาไม่พักเลยคุณผู้ชม อ๋อ เกือบไป เมื่อกี้นี่แจกันข้างหน้าใช่ไหมคุณผู้ชม นี่ถ้าตายมานี่โอ้โหสี่แสนห้าเลยนะ เดี๋ยวเราปิดประตูก่อน ผมหยิบแจกันก่อนเลย เออ ได้มาแล้ว <laughs> คุ้มคุ้มคุ้มโอ้โห ของดีจริงด้วยครับ โอ้โห โอเค โอเค เอาแจกันใส่ตู้เซฟก่อนเลยครับ เออ เออ ได้มาแล้วสี่แสนห้า คุ้มก็จริง แต่ว่าก็เดือดใช้ได้นะบอทอย่างโหด อือหือ นี่รู้งี้นี่มาตั้งนานแล้วคุณผู้ชม โอ้น้ำมัน เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห โอ้แล้ว โหบอทยิงมาจากหน้าต่าง อย่างโหด โอเคคราวนี้ผมขอแก้ตัว รอบที่แล้วนี่เราไม่ได้เตรียมตัวมานะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเคลียร์บอทให้หมด ตั้งแต่อยู่บนชั้นสองแล้วนะ ไม่ใช่ไปเคลียร์ในห้องเซฟนะครับคุณผู้ชม เคลียร์ในห้องล็อกนี่บอกได้เลยว่าเละ นี่ครับก่อนอื่นเลยวิ่งขึ้นชั้นสองก่อนนะ แล้วก็โดตู้เซฟตู้นี้กันก่อน ผมว่าแบบนี้น่าจะ work กว่านะโอ้ได้นาฬิกา จากนั้นก็ รอดักยิงบอทตรงนี้ครับ อ้าว แม่มันฉลาด อืม เออ นี่ต้องยิงดักยิงตรงนี้ครับคุณผู้ชม โอ้ แต่เหมือนว่า เกมที่แล้วบอทมันโหดกว่านี้นะ หรือยังไง เอามาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ไง อืม เดี๋ยวกระสุนหมดครับ โอเค นี่ครับคุณผู้ชมต้องมาเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบวิ่งเข้าไปในห้องเลย โอ้ เกมที่แล้วนี่บอกเลยว่าเราพลาดตรงนี้แหละ เอ้ย สแตม เอา สแตมโง่ๆ โอเคคุณผู้ชม มาดูตู้เซฟกันก่อน ดูซิว่ารอบนี้เนี่ย จะดีเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า โอ้โห อย่างเกลือเลย เกลือ เจ๊งครับ มาดูตู้เซฟกันต่อ โอ้ ซี พี ยู โถ่เอ้ย แล้ว บนโต๊ะ เอาโต๊ะเครื่องแป้งก็ไม่มีอะไร รอบนี้เกลือครับคุณผู้ชม แล้ว <laughs> บอทก็ไม่โหดด้วยนะ เอ้ย หรือว่า เกมที่ได้แจกันนี่บอทมันเฝ้าแจกันเนี่ยคุณผู้ชม แน่เลย ว่าบอทเยอะมากเลยนะ นี่ครับ อันนี้นี่เกลือนะ เกลือเยอะมากๆเลย เพราะว่ามันไม่มีของดีนั่นเองนะครับ บอทมันก็เลยน้อยนั่นเองนะ โอ้ มีงี้ด้วยครับคุณผู้ชม บอทเฝ้าแจกัน โอ้ แล้วถ้าบอทเฝ้าสิงโตทองเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับเนี่ย กลับกันได้ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ โอ้โห กลับแบบชิวๆเลย แต่ก็ระหว่างกลับก็ต้องระวังคนด้วยนะ ผมว่าน่าจะมีคนดักด้วยแหละ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับในคลิปนี้ ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับกิจกรรม จับสิงโตทองด้วยมือเปล่า สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมโดยการโพสต์รูปภาพที่คุณผู้ชมเนี่ยได้รับไอเทมดีๆจากในเกมนะครับ เอาไปโพสต์ในหน้าของกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมก็จะมีโอกาสที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับของรางวัลที่มีมูลค่ารวมถึง หกแสน บาทเลยทีเดียว โดยที่กิจกรรมนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ อีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ทำรีบๆกันด้วยนะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะ กิจกรรม Golden Lion Legends นะครับสำหรับคนที่อยากเป็นครีเอเตอร์นะครับ ก็สามารถทำคลิปลงแอป TikTok นะครับ แล้วก็ติด Hashtag จับสิงโตทองด้วยมือเปล่า เท่านี้นะครับก็จะมีโอกาสได้รับส่วนแบ่งเงินสด ห้าแสน บาท แล้วก็ของในเกมราคา สามแสน เลย ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ